เฮาอย่าให้เสียฉายาโจร500ไหม
บ่เสียยังไงก็บ่เสีย
เป็นผู้หญิงน่ะปล้นแล้วก็จัดการพวกไหน
เออ
ผู้ชายปล้นแล้วฆ่าถิ่ม โอ้ ช่วงนี้คือหาปล้นยากแท้วะ บ่มีไผให้ปล้นเลยช่วงนี้ งัวควายก็บ่ให้ปล้น เขาเก็บเข้าเล้าหมดล่ะ งัวควายเป็นโจรนี่คืออึดเงินแท้ หาเงินจากไสวะ ขัวหมาบ่กิน พี่ไปไสวะ โอ้ย เห็นหน้าลูกพี่นี่แหม
โอ้ย หาเงินยาก หาปล้นคนกิน เหล้าก็บ่มีกิน ลูกน้องก็ไปไสวะ ออกงานหาปล้น เว้ย หานี่ มานั่งหยังอยู่นี่
หยังลูกพี่
มานั่งหยังอยู่นี่
นั่งผิงไฟมันหนาว จะมาแต่ไส
มาหาเลาะนี่แล้ว หาปล้นนี่แล้ว
โอ้ย บ่ได้ปล้นโดนได้เฮาก็ได้
มันบ่มีเงินเลยนี่กินเนี่ย
มันบ่แม่นโจรได้เฮานั่นน่ะ
ฉายาโจร 500
โอ้ย แม่นบ่
แต่ตอนนี้บ่พอ 500 เหลือ 200
เหลือ 200
เออ
เออ เหลือ 100 เดียวนี่แล้ว
ง่าย
มันจะเป็นโจร 300 นะจ๊ะนะ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ เอานั่งก่อน
ปล้นอย่างเดียวแล้ว
เจ้ามาแต่ไสอ้าย
มาหาซื้อเหล้า
ปล้นแล้วตัวเหล้านี่มาซื้อหยัง
เงินบ่พอ
โอ้ย
ปล้นเด้อบาดนี้
ปล้นนะ เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาช่วงนี้ บ่มีเหยื่อให้ปล้นเลยแหม
นี่แหละนี่ ซอยนี่แหละ เปลี่ยวๆ นี่
ซอยนี่บ่
เออ
เออ เว้าตามเว้า ซอยนี่คนย่างหลายเด้ล่ะ
เออ
โอ้ย เฮาอย่าให้เสียฉายาโจร 500ไหม
บ่เสีย ยังไงก็บ่เสีย
เป็นผู้หญิงน่ะปล้นแล้วก็จัดการพวกไหน
เออ
ผู้ชายปล้นแล้วฆ่าถิ่ม
จัดเลย
เว้าตามเว้า ข่อยก็บ่ได้ไปหาปล้นโดนเลยเด้
เออ
เอาจังซี่ มื้อแลงนี่เฮา ไผมาปล้นเลย
ปล้นเลย
โอเคบ่
ลายนั่นไปแล้ว
ฮะ
ลายนั่นไปแล้ว ผ่านก่อน
ปล้นเขาบ่นะ ปล้นรถสีเขาบ่นะ
ฮะ ปล้นหมดแล้วเนี่ย คันใดมาปล้นเลย
บ่ได้เด้พ่อใหญ่นี่แหม เราพกปืนไหม
ง่าย
เฮาก็มีปืน
นี่ดูอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอาจังซี่
นี่
เดี๋ยวต้องถ่าจอบเบิ่งอยู่นี่ บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เอาเลย
ผู้หญิงปล้นเราพร้อมกับจัดการพร้อม แกเข้าป่าเลย
<laughs>
ป่าเลยมั้ย หาของ ไม่มันเสียชื่อโจร500ไหม มันจะเสียของอย่างในผู้หญิงเนี่ย ปล้นแล้วก็ขาแล้วเลยห้อง
โอ้ยมันนี้ก็สวยแต่ว่าฉีดน้ำหอมเนื้อกันนะ
เฮ้ยมึงอย่าฆ่าตัวหัวมันมาแล้ว
ไหน
เหยื่อมาแล้ว
ไปลูกตัวน้อย เร็ว
เดี๋ยวมึงอย่าฟ้าว
เป็นยังไง
จอบมึงก่อน ใจเย็นๆ
แม่นบ่
เหยื่อผู้หญิง
เนื้อผู้หญิง
เราต้องทนุถนอม
โอ้ยเนื้อผู้หญิง ตามแผนแน่ไอ้
เออ
เอาเลยบ่ไอ้
เดี๋ยวใจเย็น
ข่อยบ่ไหวนี่ข่อยบ่ได้พ่อผู้หญิงมาโดนนี่ เอาเลยบ่
เดี๋ยว
โอ้ย
มียาดี
ฮะ
มียาดี
ไส
นี่
มันยังนี่
ยาแล้ว
ยาสลบบ่ โอ้ รูปนี่ป้ายสลบเลย
ป้ายเลย
ทิมเป็นยังปืนเจ้าบ่มีลูกนะ ถือมาหยัง
ทิมบ่
ทิมโลดปืนมีลูก
นี่ฮะ
ใส่ยาเลยบ่
ใส่เลย
เอา โอ้ยบ่ไหวเด้เห็นกูบ่ได้พ่อผู้หญิงโดนแล้ว เอาเลยบ่
เอาเลย
บ่ไหวเด้ไอ้
โอ้ยนี่ก็สวยเถอะวะ
ไม่ไอ้ข่อยบ่ไหวเด้ไอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวาง
เอาเลยข่อยบ่ไหวแล้วข่อยเห็นผู้หญิงข่อยอยากได้
มาใกล้ๆก่อน
เอาเลยบ่ไอ้เอาเลยบ่ข่อยเอาเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวาง
โอ้ยดูก่อนเลย
สักหน่อย
ไอ้เอาเลยบ่ไอ้
เดี๋ยว มึงอย่าเสียงดังนี่เดี๋ยวเหงื่อตื่นก่อน
โอ้ยบ่ไหวเลยมันแข็งเลยนี่นะ
เดี๋ยว มาแล้วเอาเลยบ่ เฮ้ย ข้านี่รับตอนไหนวะ บุ้ยมันปล้นนี่มึงรับหยังตอนนี้
เฮ้ยสหาผู้บ่าวกันนะ
บริการแล้ว กูต้องจัดการผู้เดียวแล้วนี่นะ เฮ้ย
เย้โทรหาผู้บ่าวดีกว่า เอ้าแม่นผู้ใดมานอนอย่างอยู่นี่วะบริการแล้วแบบนี้น่ะต้องไปเบิ่งทรงคือสิมีเงินแท้ผู้ชายพร้อมอุ้ย เสียกูค่ะ ไอ้ ไอ้ หือ อหย่างวะไอ้ เอ้า เปิดละทีเปิดละทีว้ายเปิดแล้ว ไอ้ ป๊าด ป๊าด อุ๊ย เสร็จโจรหวานปากคือหมานแต่ว่ากูเนี่ยอุ๊ย นอนตามสบายได้เด้อ